นึกคำว่าพุทโธดียังไง ก็เห็นจะไม่ต้องอธิบายมากเดี๋ยวค่อยคุยกัน แนะนำวิธีปฏิบัติกันก่อนวิธีปฏิบัติก็ขอได้โปรดไม่ต้องเครียด เอาอย่างนี้นะธรรมดาญาติโยมพุทธบริษัทที่มีเวลาน้อย ให้ใช้การบังคับใจตัวเอง ครั้งละไม่เกิน10 รอบ คำว่า10 รอบหมายความให้ใจเข้านึกว่าพุทธใจออกนึกว่าโธเป็น1 รอบ เรื่องหนึ่งจบ อย่างนี้ไม่เกิน10ใช้ได้ แต่การที่ว่าบังคับไม่เกิน10นั้นต้องบังคับให้ทรงตัวจริงๆหมายความว่าเวลานี้เราต้องการจะภาวนา เราจะนึกถึงพระพุทธเจ้าเป็นอารมณ์ ก็บังคับใจว่าหายใจเข้าเรานึกตามว่าพุทธ หายใจออกนึกตามว่าโธ แต่ว่าเวลาให้ใจตามสบายอย่าบังคับลมหายใจ ทำอย่างนี้คิดว่าเราจะทำครั้งนี้เป็นแค่10 รอบคือว่า10 ครั้งพุทโธ10 หน ในขณะที่เราจะภาวนาพุทโธ10 หนนี่เราจะไม่ยอมให้อารมณ์จิตคิดถึงอย่างอื่นเลย ถ้าบังเอิญ <coughs> ถ้าบังเอิญจิตคิดฟุ้งซ่าน <coughs> ก่อนที่นึกถึงครบ10 ครั้ง ก็เริ่มต้นใหม่ให้เข็ด ถ้าท่านทำอย่างนี้ทุกคนก่อนหลับนึกภาวนาว่าพุทโธหายใจเข้านึกว่าพุทธใจออกนึกว่าโธ หรือว่าจะภาวนาอย่างอื่นก็ได้แค่10 ครั้งให้ทรงตัวจริงๆแล้วก็ปล่อยจิตคิดไปเรื่อยตามเรื่องตามราวไป ถ้าเวลาตื่นใหม่ๆยังไม่ต้องลุกจากที่นอน นอนแบบนั้นภาวนาอย่างนี้10 ครั้งรู้ลมหายใจเข้าออกด้วย ทำอย่างนี้ทุกวัน อย่างช้าไม่เกิน3 เดือน กำลังใจของทุกท่านจะเป็นกำลังใจของผู้ทรงฌาน นั่นหมายความว่าจิตจะทรงสมาธิได้ดี แต่ในการทรงสมาธิจะนานหรือไม่นานนั้นไม่สำคัญอย่าไปเร่งรัดเกินไป ถึงแม้ว่าจิตจะทรงสมาธิได้ไม่นานคำว่าฌานก็คืออารมณ์ชิน ถ้าว่าจิตว่างจากอารมณ์อื่นจิตจะนึกถึงพุทโธขึ้นมาทันที โดยที่เราไม่ต้องบังคับ อย่างนี้ที่ผู้ทรงฌาน ถ้าเป็นผู้ทรงฌานแบบนี้ดีแบบไหน ก็ต้องขอนำตัวอย่างมา ตัวอย่างที่จะนำมานี่ไม่ใช่ผู้ทรงฌาน เป็นคนที่มีบาปมาก แต่ได้ว่าก่อนจะตายคิดถึงพระเจ้านิดเดียว ก็ตายแล้วไปสวรรค์ จากสวรรค์จะได้ต้องลงอเวจีเป็นต้น แต่ก็ไม่ทันจะลงเพราะพบองค์สมเด็จพระทศพลคือพระพุทธเจ้า ฟังเทศจากพระพุทธเจ้าจบเดียวเป็นพระโสดาบัน ได้ตัดความชั่วทั้งหมดไปเลย นี่เป็นเรื่องย่อก็จะเล่าสู่กันฟังแต่ไม่ใช่เรื่องมัตตกุณลีเทพบุตร